สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับอยู่ผมต้นรักซ่าเหมือนเดิมนะฮะวันนี้จะมาแนะนำเกมที่เอ่อหลายๆคนน่าจะเคยเล่นแล้วก็น่าจะเคยเห็นในช่องผมแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ได้มาแนะนำแล้วครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยนะครับเกมนี้ยังอยู่ในช่วงของเอ่อ Pre Open Beta อยู่นะครับและตอนนี้เนี่ยนะฮะมันมาเปิด Open Beta ให้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่จะไม่รีเซ็ตอะไรทั้งนั้นนะฮะก็สามารถเล่นได้เต็มที่แล้วนะครับณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตัวเกมกันดีกว่านะครับก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าเกมนี้คือเกมอะไรนะครับนั่นก็คือเกม Freestyle สองนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเข้าไปดีกว่าฮะ ผมก็เลือกตัวละครไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่ผมเล่น อ่าเข้ามา อันนี้ก็มาเริ่มกันที่การแนะนำการเล่นกันก่อนนะครับอันดับแรกของเรานะฮะ
패스 버튼을 터치 하여 패스를 시 도해보 세 요.
นี่ ส่งให้เพื่อน
아 주 정확한 패스군요.
ปั๊บ เพื่อนส่งมาให้เราเราก็ส่งให้เพื่อนต่อไป
정확한 패스 는 팀원의 득점으로 이어지기 때문에
เพื่อนจะไปชูดแล้ว
여유 가 있는 팀원에게 공을 패
มันเข้ามาสู่หน้าการสอนนะครับอันนี้ก็ง่ายๆนะฮะ ดังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนเรา
기술을 배워볼까 요?
จริงๆแล้วเอ่อจริงๆมันจะเข้ามามันจะให้เรามีการเลือกตัวละครนะครับว่าเราจะเลือกเล่นในส่วนของอาชีพอะไรยังไงบ้างนะครับในส่วนของอาชีพที่มีให้เลือกเล่นนะครับนะตอนนี้สำหรับเกมเอ่อนี้ก็จะมีในส่วนของ Center นะครับ Power Forward นะครับ Small Forward นะครับ Shooting Guard แล้วก็ Point Guard นะครับในส่วนของตำแหน่งอื่นนั้นยังไม่มีนะฮะก็ต้องรอต่อไปนะครับอืมนะตอนนี้ก็รอมันพัฒนาเรื่อยๆก่อนนะ กดหลบ หลบครับหลบนี่นี่คือการหลบครับ อ่าเรียบร้อยเสร็จสิ้น ต่อไปก็คือการแย่งบอล กระโดดกระโดดกระโดดเอาเอานี่โอ้โหกระโดดโคตรสูงเลยว่ะส่งให้เพื่อนครับเพื่อนส่งมาให้เราเรากระโดดชูดไปสามแต้มโอ้ยไม่ลงเออลง นี่แหละเจ๋ง มา เฮ้ยเฮ้ยนี่ปัดปัดบอลอืมปัดบอลไม่โดน บังครับบังครับใช้การบังบอลฮะ บังบอลครับอุ้ยอือ นี่เรียบร้อยโอ้ยอ้าวมันได้นี่หว่าโอ้ย เย่เรียบร้อยครับส่งให้เพื่อนครับ เพื่อนส่งมาให้เรา เย่เฮ้ยหลบหลบครับหลบสองแต้มก็ได้โอ้โหไม่โดน เฮ้ย เอ้ยนี่คือการฝึกซ้อมนะ อย่าชุดไม่ให้ชุด เอ้ยเย่ เราต้องออกมาก่อนครับแล้วก็ค่อยส่งกลับเข้าไปหาเพื่อนข้างในจับเพื่อนส่งมา สามแต้ม โลนโลนนี่ไงล่ะโอ้โหสุดยอด เย่ เดี๋ยวยังไงใครที่สนใจเกมนี้นะครับน้องๆคนไหนนะฮะก็เดี๋ยวจะเอาลิงก์โหลดไว้ให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ โหลดก็เล่นแบบยาวๆนะครับสำหรับเกมนี้โอ้ยโอ้โหมันดัง มันไม่ลงครับ <laughs> เออ เย่ ชนะแล้วอ่า ก็ไม่ต้องดีใจอะไรมากครับเพราะว่านี่แค่การสอนเท่านั้นเอง วู้ฮู้ เย่เลเวลสองแล้วครับ อ่ะ ก็เหมือนเคยครับมันก็จะให้เราเลือกอ่า ต่อไปเรามาอ้าวเฮ้ย เพชรเพชร เคเรียบร้อยนี่คือเอ่อ skill ต่างๆที่เราได้มานะครับก็มันให้ เอ่อตอนที่เราออนไลน์มาเล่นครั้งแรกนะครับอันนี้ก็ได้เล่นทุกคนเอ้ยได้ทำทุกคนอยู่แล้วนะครับในส่วนของ skill นะ ได้อยู่แล้วอันนี้อืม นี่อันนี้ skill ที่เราได้มานะครับก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมแล้วก็จะเจ๋งขึ้นนะครับก็บวกคะแนนอะไรไปก็ว่ากันไปนะครับซึ่งก็อาจจะอ่านไม่ออกทั้งหมด อาจจะแปลไม่ออกทั้งหมดแต่ว่าใครที่เคยเล่นฟรีสไตล์มานะครับก็น่าจะพอรู้บ้างอะไรบ้างนะว่าท่านี้มันหมายความว่าอะไรยังไงเนาะนะครับ มาอันนี้คือเป็นการทดลองท่านะครับท่าที่เราได้มาเมื่อกี้นี้นะฮะก็เข้ามาทดลองได้ นี่ จูดนี่ไงนี่คือท่าที่เราได้มาเมื่อกี้ครับอ่าเจ๋งไหมล่ะ เย่ อ่ะต่อไปนี้เราจะเข้าไป พี วี พี เจอกับเอ่อคนจริงๆแล้วหรือเปล่า รอดูฮะ อ่ะเจอคนจริงๆจริงๆด้วยนะครับอันนี้มันให้เราแอดเพื่อนด้วยนะฮะ อ่ะก็รอแต่ละคนโหลดให้ครบก่อน ไหวไหมเพื่อน ปิงก็ใช่ว่าจะน้อยๆนะนะฮะสังเกตตรงมุมขวาบนนี่เออ แต่ว่าก็น่าจะเอ่อน้อยกว่าของเซิร์ฟเวอร์จีนนะ เอ้ย อุ้ยตายแล้วแล้วอย่าบังฉันสิ ส่งให้เพื่อนครับอ่าข้างใน ส่งมาให้เราทำไมเนี่ยอ้าวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น มันแหลกครับผมเนี่ยแหลก โอ้ ชูดดิ สามแต้ม เย้ลงแล้วครับผม อันนี้เวลา พี วี พี นะครับนี่ขนาดเซิร์ฟเกาหลีนะฮะยังแหลกเลยนะฮะไม่รู้แหลกเพราะอะไรเหมือนกันนะครับแหลกเพราะคนอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ อืม แต่ว่าพอเล่นได้นะครับแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟจีนที่ผมเคยเล่นก่อนหน้านี้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหโคตรโคตรอ่ะบอกเลยว่าโคตรโคตร เนี่ยไอเนี่ยต้องแหลกเพราะไอนี่แน่เลยไอเนี่ยไอเนี่ย ชุดชุด เออ โอ้ไม่ลงว่ะ <laughs> โอ้ยไม่ลงอีกแล้ว มันส่งให้ทำไมนี่ เออ เออ โอ้ยแย่งไม่ได้ มันแหลกครับ มันแหลก อุ้ย อือหือ อุตส่าห์แย่งได้แล้วเชียว รับมาเพื่อน อุ้ยไม่ใช่ อืม ไอ้นี่แหลกมาก นี่ไงล่ะ อู้แย่งไม่ได้ อืม อือหือ เอ้ยเอ้ย เอ่อเอ่อเอ่อ มันก็ยังไม่ลงเหมือนกัน เอ้ย เดี๋ยว ส่งมาเพื่อน ชูดครับผม สามแต้ม อุ้ยไม่ลงว่ะ ไม่ใช่พอยต์การ์ดนะนะ ลงยากเหมือนกัน โอ้โห เอาแล้ว มันหายแหลกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ตัวมันแหลกอ่ะ เอ้ย ผมมาแล้ว มาแล้วเพื่อน อุ๊บ อื้อหือ น่าจะตั้งค่าได้ดีกว่านี้ว่ะ ได้สามแต้มของผมเลยนะนั่นน่ะ ส่งมาดิ โธ่ โอ้โห บังครับ บัง บังครับ บังครับ อุ้ย นี่แน่ นี่แน่ ไม่ลงแล้ว ลงยากมากฮะ โอ้โห เออ ส่งมาเพื่อน ส่งมา โอ้ย แม่งลงยากว่ะ ส่งมาดิ ส่งมา ส่งมาเพื่อน โอ้ ส่งมา ส่งมาดิ <laughs> มันไม่ยอมส่งผม มันเห็นผมชูไม่ลงแล้วมันก็ไม่ส่งอ่ะ โอ้โห เพิ่งลง คิดดูดิ เวลาจนจะหมดอ่ะ อีกสามวินาทีครับ ชนะอยู่แล้ว อืม เย่ เรียบร้อย โอ้โห เออ เดี๋ยวดูเกมต่อไปนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคนแหลกแล้วตัวเกมมันจะแหลกอยู่ไหม อืม โอเค อ่ะ ใครเล่นดีชุดดีอะไรก็ว่าไปก็จะได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ สนุกไปอีกแบบนะนะครับสำหรับเกมนี้ อ่ะ เราเพิ่มความสามารถตัวละครเรากันนะครับ นี่ ใช้ยาตรงนี้แหละเพิ่ม เย่ ไปเลย มาความสามารถเราเก่งขึ้นแล้ว เย้ เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆนะครับ ตอนเอ่อที่มันอยู่ใน พี ซี เนี่ยนะผมเล่นบ่อยเหมือนกันนะเกมนี้ แต่ว่าหลายๆส่วนผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างมันก็ปรับเปลี่ยนมาให้มันเข้ากับเอ่อในจอมือถือของเรานะครับ อันนี้ให้เรามาดูอะไรวะเนี่ย อ่ะโอเค เอ่อมันจะมีแบบให้เล่นผ่านด่านด้วยนะครับ นอกจากจะเอ่อไม่ได้ไป พี วี พี แล้วเนี่ยนะครับ ยังมีเล่นผ่านด่านนะครับ โดยที่เล่นผ่านด่านเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องแหลกเลยนะครับ ไม่มีคำว่าแหลกอยู่แล้วนะฮะ อืม เอาล่ะ นี่คือของรางวัลที่เราได้มาครับนะตอนนี้เลเวลสี่แล้วเรียบร้อยฮะ อ่า เจ๋ง เย่เลเวลห้าแล้ว ได้โทรโข่งด้วยแล้วก็ได้ท่ามาอีกมากมายครับ แล้วก็ไปตั้งท่าของเราได้นะฮะ เออ นี่ รับของก่อน ช่วงนี้เป็นช่วงรับของครับ อึ๊บ เยี่ย เรียบร้อย อ่า นี่ของเพียบเลย อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของอันนี้ ผมดูผิด อยู่ไหน อ๋อ อันนี้กล่องอันนี้นี่เอง โอเค อ่า เป็นท่าที่มันเอามาขายอ่ะนะครับ เราก็สามารถซื้อท่าเหล่านี้ได้นะครับ เสียดายที่มันเป็นภาษาเกาหลี อยากให้มันเป็นภาษาไทยมากเลยนะตอนนี้นะครับ ผมชอบเกมแนวอย่างเงี้ย เอามาดูที่เพชรหน่อย ทำไมไม่เห็นมีอะไรเลย มันบอกอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าก็ไม่เห็นมีอะไร อ่ะ อัพได้ อัพได้ อัพซะหน่อย นี่ อัพอีก อัพไม่ได้แล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปเล่นแบบผ่านด่านสักด่านหนึ่ง ไป ก็ผ่านด่านตรงนี้ก็จะแบบว่าเก็บเลเวลอะง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไปสู้ในเอ่อส่วนของ พี วี พี นั่นเองนะครับ ทำให้เราเก่งขึ้นนะฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่องแหลกเลยนะครับ เรื่อง อ่า อันนี้ไม่แหลกอยู่แล้ว มา ปึ๊บ เออ ส่งมาให้ฉันบ้างสิ ส่งมา โอ้โห ไม่ใช่ละ เนี่ยเห็นไหม มันจะไม่ได้นับปิงอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ไม่มีคำว่าแหลกเลย ส่งมา ส่งมาสิ นี่ขนาดคอมมันยังไม่ส่งผมเลยนะเนี่ย เออฮะ ส่งมา ฉันอยู่นี่ นี่ เอ้ย ส่งมา อ้าว โอ้โห คือบอกเลยว่าคอมก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ คอมก็เก่งนะ โอ้โห รอลุ้นนี่ว่าใครจะได้ เออ นี่มา มานี่ ชุด ลงมาแล้ว นี่ สามแต้มของผม เนี่ย มาเลย อึ๊บ นี่แชะ โอ้ย แย่งไม่ได้ เออ เจ๋ง ส่งให้เพื่อนครับ นี่ เย้ เรียบร้อย เจ๋งมากครับ โอ้ย อึ๊บ ปัดบอลครับ เย่ ส่งให้ผมนี่เลย มานี่ มานี่สิ โอ้โห สองแต้มว่ะ เหยียบเส้น เย่ อึ๊บ เอ้ย เอ้ย ไม่ให้ชุด เอ้ย โอ้โห โอ้โห เย่ เรียบร้อย ชนะไปในที่สุด ฮ่าฮ่าฮ่า เวลาในการเล่นก็แบบแป๊บเดียวนะนะครับ อืม เพราะฉะนั้นนี่ทุกแต้มทุกคะแนนมีความหมายมากๆนะฮะ นี่ฮะก็จะได้คะแนนอะไรมาต่างๆนะครับ ก็มีเพชรด้วยนะฮะ เงินด้วยนะครับ อืม นี่คือด่านเก็บเลเวลนะฮะ ก็เล่นผ่านด่านเก็บเลเวลอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ อือฮึ มีอะไรอีกไหมนะตอนนี้ เอ่อ ผมจะเปิดได้ป่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรตรงส่วนนี้นะฮะ แต่ว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อกมา นี่เห็นไหมปิง ปิงของผมนะตอนนี้ที่มีนะครับ ก็ ถือว่าเยอะพอสมควรนะ แต่ว่าถ้าไม่ขนาดว่าแดงก็ยังพอเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะอาจจะแบบว่าไม่ เอ่อ ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวมาด่านอันนี้หน่อย เก็บอีกสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปเล่น พี วี พี อีกรอบ อืม อันนี้จะเล่นแบบคร่าวๆนะครับ เพราะว่าก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับ ว่าก็ต้องเล่นนานพอสมควรนะครับ กว่าจะมีอะไรที่ เอ่อ เจ๋งๆ เก่งๆ ขึ้นมานะฮะ โอเค เรียบร้อย ส่งให้เพื่อนครับ ชูดครับผม อุ้ย ไม่ลงว่ะ ส่งมา ส่งมาดิ มันไม่ส่งว่ะ เอ้ย เจ็บก็คือ โอ้ สามแต้ม เออ มันก็ไม่ลงเหมือนกัน ดีที่มันไม่แม่นครับ ผมชูดอีกครั้งหนึ่ง ไม่ลงอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องกลัวเขา เอ้ย ไม่ต้องกลัวคนด่าครับ เพราะว่าอันนี้ เอ่อ คอม ถ้าชูไม่ลงอย่างนี้นะโอ้โห หลบครับหลบหลบส่งไม่ได้ส่งให้เพื่อนก่อนส่งมาเพื่อน ส่งมา เฮ้ยเอาละ เอาละเพื่อน แย่งบอลโอ้ยตายแล้ว เออปัดปัดโอ้ยไม่ทัน เออ โอ้โห เยี่ยมมากอย่าเจ๋งส่งมานี่เพื่อน ชุดเลย โอ้ยไม่ลงโยงโง่งไม่ลงว่ะ โคตรบอดอ่ะ โอ้โหสองแต้ม อ้าวสามนี่ว่านี่ขนาดเหยียบเส้นนะเมื่อกี้ ไปแล้ว สามแต้มก็มีความหมายนะครับนะตอนนี้สำหรับเกมนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันมีโอกาสมันมีโอกาสแต่มันไม่ลงมาดิเออ ชุดผมชุดเองอุ้ย มันต้องออกไปข้างนอกก่อน แต่แค่นี้สามแต้มก็ชนะได้ <laughs> เย้ เลเวลหกแล้ว เอาล่ะก็เล่นไปเรื่อยครับ เดี๋ยวไปเล่น พี วี พี หน่อยดีกว่าฮะ เอ่อสามสาม ต้องเลือกอันไหนไม่รู้อ่ะอ่าอันนี้โอเค มันไม่ได้บอกเลเวลด้วยนะนะครับว่าอะไรยังไงนะฮะ แต่ของผมไม่มี center ว่ะผมว่าเวลาเล่นแล้วมี center เนี่ยจะได้เปรียบมากกว่านะครับทีมทีมนั้นน่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา ping สองร้อยห้าสิบ สวัสดีเพื่อนคน อ่าอ่า โอ้โห ping เห็นไหม ping เห็นไหม เออไม่ลงดีมาก ส่งให้เพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนด่า โอ้ยโดนปัด โอ้โหปิงมากปิงเยอะครับ เออ สามแต้มดีวะ โอ้โหไม่ลงดิ สองแต้มมันยังไม่ลงด้วยเออ <laughs> โอ้ยปิงสี่ร้อยแล้ว เอ้ย ไม่ไหวฮะไม่ไหว เซิร์ฟเกาหลียัง ping ขนาดนี้ ผมว่าต้องเล่นผ่าน วี พี เอ็น นะครับถึงจะโอเค อืม เออ เจ๋ง โอ้ ลงไหมไม่ลงอีกแล้ว อ่าขอโทษเพื่อน เออ ตายแล้ว ตายแล้ว ไม่นะ เฮ้ย ไม่ลง เยี่ยม อึ๊บ
멋진 패스.
อื้อหือมันบางดีมากอ่ะ
빨리 빨리. 멋진 패스. 멋진 패스.
อึ๊ด อุ้ย ลงไหม ลงไม่ลงว่ะ
수비 빨리 빨리.
เอ้ย อย่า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  บังก่อน อุ้ย เกือบลง
공격 찬스. 어우, 완벽한 패스.
สามแต้ม โอ้ย ไม่ลงอีกแล้ว โอ้ย
수비 수비.
เอ้ย ปัดเอ้ย อย่าลงนะ เออ โอ้โห สองแต้มคิดดูดิ <laughs> ปัดครับ อือหือ เย่ เจ๋ง ส่งให้เพื่อนครับ สองแต้ม โอ้โห ดูดิ มันลงโคตรยากเลยนะฮะ ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ สามแต้ม ลงไหม เย้ โอ้ย กว่าจะลง เอ้ย โจ มา มาทางนี้ มาทางนี้ สุดยอด เย้ ต้องอย่างนี้ ตอนนี้ปิงเริ่ม เริ่ม เริ่มจะแดงแล้ว โอ้ย เย้ ส่งให้เพื่อนครับ ดังเลยเพื่อน โอ้โห ไม่ลงอ่ะ อ่ะฮะ เจ็ดศูนย์ แค่นี้ก็สบายแล้ว โอ้โห ใช้ได้ เอาล่ะ เลเวลเจ็ดแล้ว อ่า นี่แหละครับ ก็ ค่อนข้างที่จะแหลก นะ ผมแนะนำว่าใครที่ โหลดไปเล่นก็ถ้าเน็ตไม่แรงพอก็อาจจะค่อนข้างที่จะแหลกนะ หรือไม่แน่ก็ใครที่ใช้เน็ตมือถือเล่นก็อาจจะ เอ่อ ไม่แหลกก็ได้ อันนี้ผมเล่น Wi-Fi เล่นอยู่นะครับ อืม ไม่รู้นะ ต้องลองดูเองนะครับ ถึงจะรู้นะครับ อัพก่อน อัพก่อน นี่แน่ เรียบร้อย เอาล่ะ ไปเล่นแบบ เนี่ย อย่างนี้ดีกว่านะครับ เอาอีกสักด่านแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมาเล่นแบบคร่าวๆนะครับ แนะนำเกมนี้แบบคร่าวๆนะ นะ ลิงก์โหลดเดี๋ยวจะเอาให้ใต้คลิปนะครับ
게임을 시작 할게요.
อ่า มา มาจี้ มาจี้ เนี่ย เวลาที่มันเล่นไม่แหลกแล้วภาพมัน smooth มากครับ อุ้ย ผมนึกว่าทีมตัวเอง
공격창, 어우, 완벽한 패스.
คือมัน smooth อ่ะ มันเล่นแล้วแบบ สบายใจ โอ้ย มาทางนี้เพื่อน โอ้ย ยังไม่ลงอีก มาทางนี้ดิ มาดิ โอ้โห เออ ยังไม่ได้คะแนนเลย ถ้าใครจำได้นะฮะ ถ้าใครเคยเล่นฟรีสไตล์นะครับ ในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะ จะมีโปรแกรม โปรแกรมแบบชูตสามแต้มสองแต้มลงตลอด ผมเคยใช้อะ <laughs> มันมากครับ เอ้ย แต่ในมือถือไม่น่าจะมีนะ เอ้ย โอ้ย อ้าว สามแต้ม บุ้ง โอ้โห โดนปัดขนาดนั้น โอ้ย วิ่งมาไม่ทัน ดีที่ไม่ลง โอ้ หลบไม่ได้ อ่ะ เพื่อน ส่งให้เพื่อนดีกว่า เอ้ย ปัด อือหือ ส่งมา นี่แน่ ลงแน่ๆ นี่ โอ้โห สุดยอด วู้ฮู้ สบายแล้วครับ เหลืออีกหกวิ เย้ เรียบร้อย ผมอยากเล่นกับ เอ่อ คนนะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ แหลกอะนะครับ อืม ก็เลยเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะมาลองใหม่นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ อืม เอาละครับ ก็เอาเป็นว่าแนะนำแบบคร่าวๆนะครับ สำหรับเกมนี้นะ ก็ยังไงเนี่ยใครที่อยากจะโหลดมาเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปอย่างที่แจ้งไว้นะฮะ โหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับ open แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า เผื่อใครเข้ามาแล้วแบบว่า add เพื่อนหรืออะไรยังไงก็สามารถ add ผมได้นะ เดี๋ยวผมจะเข้ามาเล่นบ่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีเกมอะไรมาแนะนำอีกเดี๋ยวว่ากันนะฮะ ไปแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนครับผม